แหม ข่าวที่แล้วเฉลยทิ้งท้ายให้ดูสักขนาดนั้นว่าเจ๊จะไปตามกองละครไหนต่อแฟนคลับนายตุ้ยถึงกับร้องอ้อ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 ขึ้นมาทันทีส่วนใครที่ตอบถูกก็รับรางวัลกับนายตุ้ยกันเองเจ๊ไม่เกี่ยวแต่ที่แน่ๆนอนๆตอนนี้เจ๊มายืนอยู่หน้าบ้านเอ้ยหน้ากองละครลูกสาวกำนันเป็นที่เรียบร้อยแล้วล่ะนะ
รีบเข้าไป คุณเทวีจะรอนาน
แตงโม ผมอธิบายได้นะครับ
ไม่ต้องอธิบายแล้วนะ แตงโมเข้าใจดี คุณเทวีเป็นรักแรกของคุณ คุณลืมไม่ลงหรอก เราจะเซ็นใบหย่าเมื่อไหร่ก็บอก แตงโมจะเซ็น
แตงโม แตงโม
วันนี้ตุ้ยมาถ่ายละครนะครับ เรื่องลูกสาวกำนันครับผมและนี่ครับรถของปลัดชัยยาครับรับบทเป็นปลัดชัยยานั่นเองครับปลัดอำเภอแห่งบ้านทุ่งดินดำครับ character ก็เป็นหนุ่มนักเรียนนอกนะครับซึ่งมีความทะเยอทะยานอยู่พอสมควรนะครับ แต่มุ่งมั่นที่จะพัฒนาหมู่บ้านที่กันดารนะครับ ไม่ค่อยเจริญเท่าไหร่นะครับ ก็ ไปถึงบ้านทุ่งดินดำซึ่งเป็นหมู่บ้านที่มีนางเอก ซึ่งเป็นลูกสาวกำนันนะครับ อยู่นะครับก็เลยเกิดเรื่องราวขึ้นมากมายในละครเรื่องนี้ครับผมครับผมอยากจะเห็นใช่ไหมครับว่าเบื้องหลังลูกสาวกำนันเป็นยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยววันนี้ เราไปดูกันเลยดีกว่านะครับ ว่าการถ่ายทำเป็นยังไงบ้าง
นายตุ้ยทักทายไปแล้วเราตามไปดูฉากเบื้องหลังละครกันต่อดีกว่ากับฉากหวานๆหอมแก้มหอมแก้มรับรองแฟนคลับนายตุ้ยได้ดูต้องถึงขั้นอยากแสดงแทนนางเอกกันเลยทีเดียวไปดูกันเลย โอ้ยกำลังซึ้งทำเจ๊ตกใจหมดไปแกล้งเขาอีกแหละนี่แน่นะนายตุ้ยตัวจริงแกล้งหยอกเขาไปเรื่อย มาดูฉากขนาดที่สุดของนายตุ้ยกันต่อดีกว่ากับฉากผู้ชายพายเรือ อ้าวพายวนอยู่นั่นแหละนายตุ้ยมือโปรจริงๆแต่ไม่เป็นไรงานนี้เจ๊ใจดีมาเยี่ยมกองละครทั้งทีจัดตัวช่วยให้ไปละกันพี่จ๋าพี่จ๋าบังคับเรือให้พี่ตุ้ยเขาทีสิคะ ดูไปถึงแม้นายตุ้ยจะพายเรือวนไปวนมา แต่เจก็เชื่อว่าคงมีสาวๆหลายคนอยากจะลงเรือลำเดียวกันกับนายตุ้ยแน่นอน <laughs> เจหยอดมุกแทนแฟนคลับไปแล้วนะ
ครับผมสำหรับการถ่ายทำลูกสาวกำนันในวันนี้นะครับก็โดยส่วนใหญ่นะครับด้วยเนื้อเรื่องของลูกสาวกำนันนะครับจะเป็นละครเพลงผสมผสานไปกับตัวเนื้อเรื่องละครนะครับวันนี้ก็เป็นอีกเพลงหนึ่งนะครับซึ่งเป็นหนึ่งในหลายๆเพลงในละครลูกสาวกำนันนะครับชื่อเพลงคิดถึงไหมนะครับซึ่งเป็นเพลงลูกทุ่งเก่าๆอะไรเงี้ยซึ่งก็ขับร้องโดยผมเองก็จะมีฉาก ตามมุมบ้านอะไรเงี้ยครับแต่ที่ไคลแม็กซ์สุดก็คืออยู่ในเรือครับลงไป พายในเรือนะฮะไอเราก็นึกว่าเราพายได้ก็เลยไปหมุนเล่นอยู่ในน้ำอยู่เกือบครึ่งชั่วโมงครับซึ่งก็แบบภาพฝันแวบหนึ่งว่าเราง้อนางเอกอะไรเงี้ยแล้วก็ปุ๊บกลับมาเป็นภาพจริงอะไรเงี้ยซึ่งก็เป็นอีกเพลงหนึ่งซึ่งอยู่ในละครลูกสาวกำนันครับ